มาเด้อจ้า มาเก็บดอกผักกาดอันป่า เก็บดอกผักกาดป่ากับ Tutaphafan ค่ะ เบิ่งเอาถุงมาหน่วยหนึ่งนี่ เอาแต่ยอดอ่อนๆ นี่บ่ค่ะนี่ สะออนเพิ่นค่ะ เก็บดอกผักกาดเด้อจ้าเด้อ เก็บดอกผักกาดป่าจ้า คนอยู่ทางนี้เพิ่นบ่กินเด้อค่ะ ง่ายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งแม่ อันอ่อนๆ นั่นน่ะค่ะ อ๋อ เบิ่งอันห่านอัน ปกติต้องเพิ่นก็อันลางคนมันก็เก็บไปอัน คนต่างชาติเพิ่นก็มาเก็บไปคั้นส้มเนี่ยค่ะ เฮ็ดส้มผัก แต่ว่าเพิ่นก็มาเอาช่วงที่ว่าเพิ่นยังบ่ออก อันเบิ่งดอกเพิ่นล้นเหลือ ที่ว่าเพิ่นยังบ่ออก บ่บานซี้นะจ๊ะ สะออนเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเนาะ พิลึกค่ะ ล้นเหลือหลายหยังวะ เอ้ยก็เอาแต่อันอ่อนๆ เนี่ยค่ะ เอ้ยบ่ได้ไปอันนั้นนี่ สะออนเพิ่น คนว่ามาเบิ่งว่าเอ้ยเอ็ดตะเลอ สะออนอันอ่อนๆ นั่นน่ะจ้ะ มาติโซ อ่ะ พอละ เต็มนึงจ้ะ บ่เอาไปเยอะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้กินเพิ่นเยอะ อ่ะ อันนี้ก็พาเก็บดอกผักกาดแล้วเด้อจ้ะเด้อ